บ้านนาแชร์ข่าวสวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน กางไทม์ไลน์ เติมเงินเดือนธันวาคม ตรวจสอบได้ที่นี่นะคะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆทุกวันนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เดือนธันวาคม กรมบัญชีกลางพร้อมโอนเงินให้ผู้ถือบัตร สิบสามจุดห้า ล้านคน เกาะติดเติมเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในแต่ละเดือน โดยเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้ว กรมบัญชีกลางพร้อมเติมเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนจำนวน สิบสามจุดห้า ล้านคนดังนี้นะคะ วันที่ หนึ่ง ธันวาคมไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไป วงเงินซื้อสินค้า เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทต่อเดือน เป็นวงเงินเดิม สองร้อยถึงสามร้อย บาท และวงเงินจากโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ห้าร้อย บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วย ค่าโดยสารรถบขส ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟฟ้า ขสมก เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส และ เอ อาร์ แอล ห้าร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล วันที่ สิบแปด ธันวาคม สามารถกดเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ส่วนที่เกินจาก หนึ่งร้อย บาท ผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเอง วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สามารถกดเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากจำนวน แปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน สามารถกดเป็นเงินสดได้ที่ตู้ธนาคาร เอ ที เอ็ม ของกรุงไทยนะคะ